สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาย้ายกรงนกนะครับ ซึ่ง ก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสำหรับกรงอันนี้ก็เป็นกรงของคุณพ่อบาน นะครับเหลืออยู่2ลูกนะครับ ที่จะ ใส่นกนะก็เหลือใบนี้นะครับแล้วอีกใบหนึ่งก็ยังไม่ได้ทำ อุปกรณ์อะไรใส่ให้นะครับ ก็ อันนี้ก็ทำไปที่เรียบร้อยนะครับทำง่ายๆง่ายๆตามสไตล์บ้านๆนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากข้างในก็จะเหมือนเดิมครับผม <laughs> ทนทาน นะก็คือขวดนะครับขวดน้ำอย่างที่เป็นพลาสติกนะครับ อ๋ออันนี้ก็ใส่ให้นกเอาแบบง่ายๆ นะครับ ก็พอดีก็มันย้ายมาอยู่กับผมนี่ก็ได้ประมาณ3อาทิตย์แล้วพี่น้อง นะครับ ก็คือเจ้า ส่งท้าย นะครับ ซึ่ง ครบอายุกรงนะครับ ที่มาอยู่ก็1ปีนะครับ ก็เมื่อวันที่31 ธันวาที่ผ่านมานะครับ ครบอายุกรง1ปีแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนกรงนะครับ ให้เขาใหม่สักหน่อย นะครับ เพราะว่าอยู่กรงเก่านั้น มานานแล้วนะครับ ก็เลยแบบ ได้โอกาสกรงเหลืออยู่ก็เลย จัดให้นะครับ กรงของคุณพ่อบานนี่ผมดูแล้วนี่คือถ้าเท่านี้คือเหมาะมากสำหรับนกฝึกนะครับ พี่น้องเพราะว่ามันใบเล็กนะครับ ใบเล็กนี่คือเหมาะ ต่อที่ อาจจะเอานก ใหม่นะครับ มาใส่เวลาไล่มันก็จะง่าย นะครับ เนี่ยเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาพวกอาหารพวกดินพวกอะไรนะครับ ให้นกก่อนนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ ก็จะมีข้าวเปลือกนะครับ เม็ดมิลเลต นะครับ แล้วก็ดินนะครับ แล้วก็ หินนะครับที่ เซียนเทนะครับ ฝากเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยนะครับอาหารหลักก็มีแค่นี้ นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระปุกน้ำเนี่ยนะครับ ผมก็ให้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรอย่างอื่นครับ ดูสภาพนะครับกรงใบนี้ <laughs> สนิมขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่เก่าแล้วนะครับ กรงนะครับ กรงใบนี้ก็ประมาณ 2-3 ปีได้ นะครับ ใส่มาก็ประมาณ ได้ออกฝึกก็2ตัวแล้วครับ <laughs> กรงใบนี้ นะตัวล่าสุดผมจำได้ว่าเป็นนก เจ้าหลิวนะครับหลิวที่แบ่งให้ เซียนเม็ดไปนะครับเอาไป ฝึกนะครับ ตอนนั้นนะครับตัวสุดท้ายแล้วก็เจ้า ส่งท้ายก็เข้ามาอยู่แทนนะครับผม ก็คงจะเป็น กรงที่ใส่นกใหม่ต่อไปครับผมจะต้อง ให้ นกใหม่อยู่นะครับแล้วก็จะเอาไปเข้าค่ายไว้ที่นู่นนะครับก็จะ หาเพิ่มอีกนั่นเองนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับในการ เอานกเข้ากรงใหม่นะครับนกก็จะ ยืนยังไม่เต็ม ขาเท่าไหร่นะครับเพราะนกมันยัง ไม่คุ้นชินนะครับกับ สภาพกรงใหม่แล้วก็คอนเห็นไหมครับนกยังไม่กล้าเกาะคอน นะครับเนี่ยเริ่มนะครับ นกก็จะค่อยๆปรับตัวไปนะครับสำหรับ นกที่เปลี่ยนกรงใหม่นะครับก็ เน้นย้ำนะครับการเปลี่ยนกรงนกนี้ถ้าเป็นนกใหม่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ท่านเปลี่ยนใน ช่วงเช้าๆจะดีมากนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่านกมันจะได้ปรับสภาพ นะครับจะได้ปรับสภาพ ว่าเขาจะ เป็นยังไงนะครับการยืนกัน อยู่ในกรงของเขานะครับเขาก็จะปรับสภาพใช้เวลาปรับสภาพพอตกถึงตอนเย็นเนี่ยนะครับนกมันก็จะคุ้นชินกับกรงแล้วนะครับทำให้นกนั้น ไม่ดิ้นนะครับ คือไม่เน้นให้พี่น้องเปลี่ยนช่วง ตอนที่จะค่ำอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเย็นเลยเนี่ยครับเพราะว่านก พอเปลี่ยนไปแล้วนกมันก็จะดิ้นครับมันก็จะเหมือนว่ามันไม่ได้ใช่ที่นอนของเขานะครับอย่างน้อยก็ต้องให้เวลาเขาปรับตัว นะครับปรับตัวในการอยู่กรงใหม่เนี่ยนะครับ ก็ยังจะบินเข้ากรงเดิมอยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละนะครับก็ให้เขามีเวลาปรับตัวนั่นเองพอถึงตอนเย็นก็ ปกติแล้วครับทีนี้นะครับสำหรับ นกที่เปลี่ยน กรงนะครับเน้นเปลี่ยนตอนเช้าดีที่สุด นะครับทีนี้ก็ขาดไม่ได้ครับผมตาข่าย <laughs> นะครับกันนกกระจอกนะครับไม่งั้นหมดนะครับแป๊บเดียว นะครับข้าวหัวหารนี่หมดนะครับ ก็ต้องคุมตาข่ายนะครับขออนุญาตนะครับคุมตาข่ายครับเสร็จเรียบร้อยนะครับคุมตาข่าย เป็นว่าโอ้โหครับกินดินเลยครับพี่น้องครับ ดูครับนก เทดินให้ใหม่กินเลย นะครับปรับตัวได้เร็วครับนกเพราะว่านกเราเลี้ยงมาแล้วนะครับมันปรับตัวได้ ขอให้มันได้เหยียบคอนนะครับคอนใหม่ในกรงมันเหยียบได้มันก็จะ ปรับตัวได้เร็วเพราะว่านกเราเลี้ยงมาเป็นปีแล้ว นะครับนี่ก็ ย้ายแล้วครับทีนี้ก็รออายุ นะครับ ไล่ออกฝึกนะครับก็คงจะประมาณ อีกประมาณสัก 2-3 เดือนนู่นแหละครับผมค่อยจะ ลองไล่นะครับออกฝึกลองไล่เข้าพเนียดดูนะครับสำหรับเจ้า ส่งท้ายนะครับผมครับทีนี้กรงเก่านะครับก็จะ มีทายาทนะครับรุ่นต่อไปนะครับในการ ปั้นนะครับก็จะ เอาเจ้าปีใหม่นะครับ <laughs> เมื่อกี้เจ้าส่งท้ายนะครับไปแล้วนะครับทีนี้ก็เอาเจ้าปีใหม่นะครับตัวที่ต่อได้ล่าสุดนะครับคือวันที่1 มกรานะครับที่ผ่านมานะครับเข้ามาอยู่ตรงนี้แทน นะครับคาดว่านกตัวนี้น่าจะได้เล่นอยู่นะครับน่าจะได้เล่น นะครับ แล้วก็ต้องทำความสะอาดกรงนะครับใหม่เลยนะครับ คือเซียนรุ่นเก่านี่เขาบอกว่า ถ้าเราเปลี่ยนกรงนกเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ นกที่กำลังฝึก เหมือนเจ้า ส่งท้ายเมื่อกี้นะครับถ้าเปลี่ยน กรงที่เป็นกรงเก่าอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าผมเปลี่ยนเข้ากรงไปเนี่ย ท่านบอกว่าให้ล้างขี้ให้ล้างอะไรออกให้หมดเลย นะครับเพราะว่า เซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่านกมันจะเหม็นขี้กัน นะครับนกมันจะเหม็นขี้กันมันจะทำให้นก ที่เข้ามาอยู่ในกรงใหม่นี่ระแวง นะครับเพราะมันจำมีกลิ่นมีอะไรได้นะครับนกนี่ นะครับมันจำกลิ่นจำอะไรแล้วก็ คอนที่มันเคยเกาะมันก็ไม่ใช่คอนนี้นะครับแถมมาได้กลิ่น นะครับของ อุจจาระของนกตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ นกนั้นระแวงนะครับ กว่าจะขึ้นกว่าจะตั้งตัวได้ นะครับเพราะว่านกเนี่ยคือเวลามันเข้ามาอยู่ที่ใหม่เนี่ย มันก็ต้อง ปรับตัวนิดนึงนะครับมันระแวงว่ามันจะ มีเจ้าถิ่นหรือเปล่านะครับเข้ามาตีหรือว่าเข้ามาทำร้ายมันเนี่ยมันก็เป็นปกตินะครับอยู่แล้วเพราะว่านกเขาใหญ่นี่มันจะเน้นเรื่องของการ ถิ่นนะครับถิ่นของนกนะครับมันจะรู้ตรงนี้นะครับฉะนั้นแล้วท่านเลยบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนกรงเนี่ยให้ล้าง ถาดล้างขี้อะไรออกจากกรงให้หมดเลยนะครับเสมือนเป็นกรงใหม่ นะครับแต่อันนี้ผมก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นนกใหม่เพิ่งต่อได้มานะครับก็ไม่ได้แบบว่า แต่ก็ต้องล้างครับเพื่อความสะอาดเนาะเพื่อความสะอาดเพื่อความ ดูดีหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็น เศษอาหารเศษอุจจาระของเจ้าส่งท้ายนะครับเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับล้างกรงก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาเจ้าปีใหม่เข้ามาแทน ครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ถึงจะ ไม่สวยนะครับแล้วก็ไม่งามนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับขออย่างเดียวว่าหนึ่งกรงมันต้องแข็งแรงนะครับแข็งแรงอยู่แล้วก็ เนี่ยครับสำคัญน้ำอาหาร นะครับอย่าให้ขาดแล้วก็น้ำต้องสะอาด นะครับที่สำคัญนะครับเนาะ ยังไงเดี๋ยวเจ้าปีใหม่นะครับย้ายเข้ามาอยู่ กรงใหม่ นะครับ <laughs> ใหม่เรานะครับแต่ว่าเก่าของเขา ครับเรียบร้อยนะครับในการย้ายกรงนะครับเจ้า ปีใหม่นะครับก็จะมาอยู่ในกรง คัดนกนะครับก็คงจะได้เอาไปไว้ที่ลำพองอีกตัวหนึ่ง นะครับคิดว่านะครับเพราะว่านกมัน พัฒนาการมันดีขึ้นนะครับมันก็ดิ้น ไม่มากนะครับเนี่ยเห็นไหมหางก็ยังไม่หัก นะครับก็มาอยู่ได้ประมาณ นะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ต้องคัดต่อไปอีกเรื่อยๆครับผม รุ่นเก่านะครับออกฝึกแล้วรุ่นใหม่ก็ต้องมาแทนนะครับเรื่อยๆอย่างนี้ในการ ฝึกนกนะครับกรงใบนี้นี่ กรงเก่านะครับใบนี้พื้นก็เริ่มจะผุพังแล้วพี่น้องครับต่อไปก็คงจะได้ทิ้งนะครับคงจะ ได้ใส่ถือว่าเป็นปีนี้ปีสุดท้ายแล้วนะครับกรงใบนี้ <laughs> นะครับ คงจะได้เปลี่ยนอันใหม่ก็ ผมกรงใบนี้ผมเอาไว้สำหรับนกที่ได้เฉลยมาใหม่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า กระปุกอาหารมันอยู่ต่ำนะครับผมตัดไว้ต่ำเพื่อที่นกจะได้กินอาหารได้ง่ายนะครับสำหรับ นกที่ เราต่อมาได้เขาจะเห็นข้าวเห็นอะไรนะครับกระปุกก็ไม่ครบครับไม่ครบมันมีแค่ ข้าวนะครับกระปุกข้าวกระปุกดินหินแค่นี้น้ำนะครับไม่มีกระปุก หัวอาหารนะครับผมก็จะลอง เลี้ยงให้มันกินอะไรได้ก่อนนะครับพอกินได้แล้วก็ ค่อยเอาย้ายเอามาใส่กรงที่มันครบ นะครับก็ขาดเฉพาะกระปุกหัวอาหารเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เอาไว้นะครับเผื่อหมานนะครับได้เฉลยเพิ่มอีก <laughs> ก็เอามาใส่ตรงนี้อีกนะครับก็เลี้ยงให้รอดตายก่อนนะครับแล้วค่อยมาอยู่ตรงนี้อันนี้ก็สบาย นะครับผมเอาละพี่น้องครับอันนี้ก็คือ การ เปลี่ยนนะครับกรงนกนะครับ โดยเฉพาะนกที่เป็นนกกำลังจะฝึกนี้นะครับ เราต้องระมัดระวังให้มากนะครับ เราต้อง ดูแลให้ดีครับ save ให้ถึงที่สุดนะครับ เรา save ได้ยังไงเราก็พยายาม save นะครับสำหรับ การย้ายกรง นะครับก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้ฝากมือใหม่เซียนใหม่นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ผม ทำมาเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงอะไรทุกอย่างการดูแลการอะไรนะครับการคัดนกทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเท่านั้นนะครับ ก็มีหลายสูตรหลายวิธีครับที่สามารถนำมานะครับ ฝึกนำมาเลี้ยงนำมา คัดนกกันนะครับ ก็มีหลายวิธี อันนี้ของผมก็เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ